วิธีดูกราฟทองนะครับ <coughs> ใครที่โหลดแอปของฮั่วเซ่งเฮงมานะครับ คุณไปดูที่เมนูกราฟราคาทองนะครับ ซึ่งในนี้จะมีอยู่ สาม เมนูนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือราคาทองคำโลกนะครับ คิดเป็นออนต่อดอลลาร์นะครับ เนี่ยถ้าคุณเห็นกราฟแบบนี้นะครับ เขียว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 แบบเนี้ย ถ้าคุณจะเล่นสั้นๆ ก็มีความเสี่ยงหน่อยนะครับ แต่กราฟที่ผมแนะนำนะครับ เนี่ยควรจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ เนี่ยวันนี้คุณดูทอง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นทองไทย เก้าสิบหกจุดห้า เท่าไหร่ คุณก็เอาหารด้วย สองจุดศูนย์สี่ แล้วคูณด้วยค่าเงินบาท แล้วก็คูณคูณด้วย ศูนย์จุดเก้าหกห้า คุณก็จะทราบค่านะครับ แล้ววิเคราะห์ได้ว่าอ๋อทองมันมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ แล้วถ้าคุณดูแล้วเงินบาทมีแนวโน้มขึ้น แน่นอนทองมันก็จะขึ้นครับ แล้วเมนูที่สองคุณมาดูนะครับ <coughs> อันนี้เป็นค่าเงินบาท อันนี้ของฮั่วเซ่งเฮงกับของซุปลิสจะราคาจะไม่เหมือนกันครับ จะต่างกันประมาณนิดนึง อันนี้คุณก็จะมาวิเคราะห์ว่า เอ เงินบาทมันมีทิศทางเป็นยังไง ถ้าเงินบาทมีทิศทางที่เขาเรียกว่าอ่อนค่านะครับ ทองก็จะพุ่งขึ้นนะครับ แล้วอีกเมนูหนึ่งนะครับ แล้วคุณมาดู นี่นะครับ ทอง เก้าสิบหกจุดห้า ดูแล้วมันเป็นยังไง แล้วคุณมาเทียบกับค่าเงินบาทดูว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหมอ่า ถ้าเงินบาทมันขึ้น ทองตัวนี้มันลง คุณเชื่อได้ว่าถ้าเงินบาทมันขึ้นนะครับ ยังไงตัวนี้มันมีโอกาสขึ้น แต่ทั้งนี้นั้นคุณต้องมาดูกราฟแรกประกอบด้วย เพื่อคุณจะได้วิเคราะห์ได้นะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ คุณลองไปพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ